นายกรัฐมนตรีเศรษฐาคือนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมา <laughs> โอ้โห อะไร อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยมันก็ชะเลียกันเกินไปนะ ไม่มีการตอบรับไม่มีสัญญาณบวก จากประชาชนให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐา ถ้าจะเอาเฉพาะที่เขาไลฟ์สดที่เขาถ่ายนะมันก็แค่นั้นนะครับมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่คนระดับนายกรัฐมนตรี ไปเดิน ตลาดโต้รุ่งนะครับไม่ใช่ไปเดินข้างถนนข้างตึกแถวเมื่อไหร่มันคือตลาดโต้รุ่ง นี่นี่ผมฉายภาพที่หนึ่ง คนไม่ตอบรับนี่คือคนในเมืองนะครับ เช้าไปปฏิบัติภารกิจ ไปไหว้ศาลหลักเมือง เยื้องกับเทศบาล มากที่สุดก็คือนักข่าว มวลชนที่มาคือมวลชนจัดตั้ง ในสายของภรรยาคุณหมอเชิด <laughs> คนเสื้อแดง แล้วคนในเมืองไม่มีใครมาร่วมอ่ะ นี่นายกรัฐมนตรีไปไหว้ศาลหลักเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ประชาชนไปไหน มีแต่ประชาชนที่เกณฑ์มากลุ่มหนึ่งแล้วก็นักข่าวข้าราชการ แล้วประชาชนล่ะครับ ประชาชนอยู่ที่ไหน อย่างที่ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่สอง ทำไมประชาชนไม่มาห้อมล้อมไม่มารุมล้อม นี่คือเรื่องที่น่าสังเกตที่สุด หลังจากไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จไปปฏิบัติภารกิจ เรื่องเขื่อนอุบลรัตน์ <laughs> ท่านทั้งหลายครับ ก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะ แต่ก็ยังดีหน่อยที่มีนักการเมืองท้องถิ่น จากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ได้ พูดขึ้นมาและเป็นประโยคอมตะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐา คือนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมา โอ้โห อะไร อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยมันก็ชะเลียกันเกินไปนะ มาจากอำเภอภูเวียง <laughs> บอกว่า เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่โลกนี้มีนายกรัฐมนตรีมานี่มันยังไม่ได้ทำงานเลยนะมันดีที่สุดในโลกแล้วเอาไม่เป็นไรครับอยากจะเลียกันก็เลียไปแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ทุกอย่างมาด้วยการจัดตั้งทุกอย่างมาจากการ กำหนด ว่าจะต้องมาเลียจะต้องมาชะเลีย คัดเลือกมาเฉพาะพวกที่ลิ้นกระดาษทรายน้ำลายชะลัก <laughs> นั่งเต็มเอาละครับว่าไปแต่เราไม่เห็นประชาชน เราไม่เห็นประชาชนที่มาด้วย ความรักความศรัทธา อยากเห็นตัวนายกรัฐมนตรีเป็นๆเนี่ย นอกจากนั้นลงไปดู ชาวบ้านทำนา <laughs> ท่านนั่งไหลก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ มันเป็นอะไรที่ พิดฝาปิดตัวไปหมด ทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเองทั้ง พี่น้องเกษตรกรที่ทำนาอยู่มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้ากันนะ มันดูแล้วมันขัดธรรมชาติ แล้วต้องบอกนะที่พูดเนี่ย ผมไม่ได้ไปอิจฉาเขานะ แต่ผมวิเคราะห์ทางจิตวิทยาจะไปอิจฉานายกรัฐมนตรีทำไมเพราะผมไม่ได้เป็นนายกเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้สมัครผู้แทนราษฎรผมวิจารณ์ ว่าสิ่งที่เราเห็น ท่านดูสิครับ นายกรัฐมนตรีนั่งอยู่รัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีวัฒนธรรมรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคมนาคม ทำไมคนเหล่านี้ที่นั่งข้างเศรษฐาทวีสินนี่เป็นผู้มีประสบการณ์ทางการเมืองยาวนานเป็นสสบางคนสิบกว่าสมัยแล้ว เขาจะดูไม่ออกเลยครับว่าไอ้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าที่เป็นประชาชนมานี่ มัน set up ขึ้นมันจัดตั้งขึ้นมันไม่ใช่ความจริง เขาดูออก จึงเห็นหน้า ใบหน้า ของรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ย บอกบุญไม่รับ เพราะเขารู้ว่าประชาชนกับเขาเนี่ย มันไม่มีสัญญาณบวกต่อกัน มันเป็นแกนแกนมันไม่ได้มาจากใจ หรือภาษาวัยรุ่นก็บอกไม่ได้มา by heart มันไม่มาด้วยใจอ่ะ เขาเนี่ย รู้ไง ท่านดูสิครับ ตั้งแต่ใบหน้าของรัฐมนตรีเกษตรใบหน้าของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรใบหน้าของรองนายกใบหน้าของรัฐมนตรี วัฒนธรรมรัฐมนตรีคมนาคมอ่ะ ท่านดูสิครับ จึงต้องบอกท่านทั้งหลายว่า ครั้งแรก หลังการถวายสัตย์ปฏิญาณของนายกรัฐมนตรีต้องการวางแผนไปเซอร์ไพรส์ โผล่ไปเลยเลือกเลยจังหวัดขอนแก่น เพราะรัฐมนตรี วัฒนธรรมน่ะ สามีของเจ๊เบียบเนี่ยพี่ระเบียบรัฐเนี่ยแกก็เป็นคนขอนแก่นลูกชายแกป๋อมปรีชาพลก็เป็นคนขอนแก่น อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติก็คิดว่าทุกสิ่งอย่างจะโอเคไม่ใหญ่สอนไง <laughs> โอ้จะเกิดการตอบรับมหาศาลเห็นไหมครับ สรุปคือ ไม่มีสัญญาณบวกใดๆต่อความนิยม ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับท่านทั้งหลาย นี่คือพื้นที่หัวใจ หลายคนมาบอกว่าอ้าว ก็พื้นที่ที่ไปลงอ่ะ เพื่อไทยสอบตกหมดเนี่ยเขตหนึ่งเพื่อไทยสอบตก เป็นสสพรรคก้าวไกล เขตสอง บริเวณรอบเมืองเนี่ย ก็เป็นสสพรรคก้าวไกลเพื่อไทยสอบตก ไปดูเขตสามเนี่ยทุ่งนาก็เพื่อไทยสอบตกสสหลายสมัยด้วยนะเพื่อไทยเนี่ย แล้วก้าวไกล ก็ได้เป็นสส ไปอุบลรัฐเขตสี่เนี่ยเพื่อไทยก็สอบตก ได้สสพรรคภูมิใจไทย ไปเขตที่เพื่อไทยสอบตกหมด เขาก็อาจจะคิดว่าแก้ตัวว่ามันเป็นพื้นที่สสพรรคอื่นก็ไม่เป็นไรครับจะแก้ตัวอย่างนั้นก็แก้ไปจะเชื่ออย่างนั้นก็ เชื่อไปแต่ ผมให้ท่านทั้งหลายจับอาการในการลงพื้นที่ครั้งแรก หลังการ ถวายสัตย์ วันที่ห้า กันยายนและวันที่เจ็ดก็ไปเลย มันไม่ได้มีสัญญาณบวกใดๆหมายความว่า นายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นคนที่พี่น้องประชาชนให้ความรักให้ความศรัทธา สรุปแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้ คือเขาไม่หัวซานะครับ ภาษาบ้านผมอะ ถ้าใครเป็นคนอีสานนี่เข้าใจไหมครับ ไม่หัวซา ไม่หัวซาว่าคุณจะเป็นใคร ไม่สน ไม่ชื่นชม นี่เป็นปฏิกิริยาของการปฏิเสธ ท่านทั้งหลายครับ ในทางกลับกัน ในทางกลับกันบุคคลคนหนึ่งที่ เขากำลังจะ มีอนาคตทางการเมืองต่อหรือว่าจะไม่รอดแล้วนี่อยู่ในสภาพล่อแร่ล่อแร่นี่ คือไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีนี่ ล่อแร่ล่อแร่แล้วแต่ ประชาชนยังรักยังศรัทธายังบายฮาร์ดกับเขาอยู่ตลอดเวลานี่ เป็นใครก็อดเอามาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องเอามาเปรียบเทียบสิ นั่นคือระหว่างการที่พี่น้องประชาชนตอบรับ พิธาริมเจริญรัตน์ หรือพวก ที่เขาเยาะเย้ยกันใน กลุ่มนายแบกนางแบกทั้งหลายนี่ ที่บอกเรียกทิมมี่ทิมมี่เนี่ย พิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่กำลังล่อแร่นะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาส ทำงานทางการเมืองได้อีกกี่วัน แต่กลายเป็นว่าประชาชนไม่สน ประชาชนไม่สนว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะ มีอนาคตทางการเมืองหรือไม่มีอนาคตทางการเมืองไม่สนว่าก้าวไกลจะ อยู่ในวงการการเมืองต่อไปหรือจะถูกยุบพรรคแต่กลายเป็นว่า ประชาชนรัก ประชาชนศรัทธาประชาชนส่งพลังบวกให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับนักการเมืองคนใดมาก่อนในระยะเวลาสิบกว่าปีมานี้